ท่านครับ
ค่ะ คุณวิโรจน์ค่ะ ถามก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกยังไง หรือว่ามีมุมมองยังไงบ้างสำหรับการตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ แล้วก็สามารถฝ่าด่านของการโหวตของ สว ได้อย่างง่ายดายด้วย
ก็คงต้องยืนยันครับว่าจากแถลงการใดๆที่ออกมานะครับและก็ตลอดจนการอภิปรายนะครับของคุณหมอชลน่านนะครับก็ยืนยันชัดเจนครับว่านี่ไม่ใช่หน้าตาของรัฐบาลที่ประชาชนต้องการ
ค่ะ
แต่เป็นรัฐบาลที่เป็นการสยบยอมต่อฝ่ายอนุรักษ์นิยมและสวสองร้อยห้าสิบ ที่เป็นผลิตผลของเผด็จการนะครับ ก็ผมว่าประชาชนก็คงรู้สึกนะครับเสียใจแล้วก็คงไม่ได้คาดหวังแล้วครับว่าหน้าตาของรัฐบาลที่หลังจากเลือกตั้งเสร็จจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับแต่อย่างไรเนี่ยนะครับเมื่อมันเกิดอย่างนั้นไปแล้วนะครับการหักหาน้ำใจประชาชนเกิดขึ้นแล้วการตบัดสัตว์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่หน้าที่ของแต่ละฝ่ายแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดต่อไปแต่ยืนยันครับว่านี่ไม่ใช่หน้าตาที่ไม่ใช่หน้าตารัฐบาลที่ประชาชนต้องการอยากเห็นแน่ๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าจะตั้งรัฐบาลสลายขั้ว ก้าวข้ามความขัดแย้ง อันนี้คิดว่ามันโอเคไหมคะ มันสามารถสลายความขัดแย้งได้จริงไหม ความ ความขัดแย้งเนี่ยมันยังคงอยู่ไหม
ก็เขาเรียกว่าคือแสดงว่ามุมมองของพรรคเพื่อไทยคงมองเฉพาะความขัดแย้งระหว่างตัวเองกับฝ่ายอำนาจศักดินา ก็คืออันนี้คือแน่นอนนะครับก็คือสลายความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและผู้มีอำนาจตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมและฝ่ายศักดินาแต่ ไม่ได้สนใจความขัดแย้งความผิดหวังที่อยู่ในใจประชาชนเลยมันต้องนิยามก่อนว่าความขัดแย้งระหว่างใครกับใครถ้าบอกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและผู้มีอำนาจการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายอำนาจศักดินาก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดนี่เป็นการสลายความขัดแย้งที่อยู่ในใจของประชาชนผมคิดว่านี่ไม่ใช่เลย กลับเป็นการสุมความไม่พึงพอใจคำถามต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในหัวใจของประชาชนต่างหากถูกไหมครับ
อืม ค่ะ ทีนี้รู้สึกยังไงคะกับคำอภิปรายของคุณหมอชลน่านที่บอกว่าถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับก้าวไกล แล้วก็พูดทำนองว่าวิธีของพรรคก้าวไกลอ่ะมันเหมือนดื้อเหมือนหัวชนฝาแก้ปัญหาประเทศไม่ได้
คืออย่างนี้ครับก็คือ เราเพียงแค่ไม่ยอมสยบยอมนะครับกับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนเราไม่ยอมให้พรรคของเราเป็นที่สิงสู่ของเผด็จการเราไม่ยอมให้ก้าวไกลไปเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการเท่านั้นเองคือยังไงเราก็ยืนหยัดที่จะซื่อตรงและก็ตรงไปตรงมากับประชาชนไม่ตระบัดสัตย์ไม่ชักแม่น้ำทั้งห้านะครับทรยศหักหลังประชาชนเท่านั้นเอง ถ้าสิ่งนั้นเรียกว่าดื้อเราก็คงต้องดื้อต่อไปแต่สำหรับเราเราไม่เรียกว่าดื้อครับเราเรียกว่าความตรงไปตรงมาและก็ความซื่อสัตย์ที่มีต่อประชาชนซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะครับใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
ก็
ค่ะ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวก็เท่านั้นเองนะครับ คือถ้าเกิดคุณไปถามคุณไปถามคนที่
ฟังแล้วค่ะ อืม
รักษาสัจจะก็จะมองว่านี่คือการรักษาคำสัตย์แต่ถ้าเกิดคุณไปคน
อืม
คุณไปถามคนที่ปลิ้นปล้อนกะล่อน เขาก็จะบอกว่านี่คือการดื้อมันก็แล้วแต่มุมมองของคนถูกไหมครับแต่ยังไงผมยืนยันว่า
ค่ะ
ความตรงไปตรงมาแล้วก็การรักษาสัจจะที่มีไว้ให้กับประชาชนเนี่ยมันเป็นคุณค่าสำคัญที่เราต้องรักษาเอาไว้ในมุมของก้าวไกลนะครับ
ค่ะ ฟังที่คุณหมอพูดแล้วรู้สึกโกรธไหมคะ?
ก็ คืออย่างนี้มันมีสองมุม
อืม
คือถ้าเกิดมุมนึงแต่เราเข้าใจคุณหมอชลน่านว่า คุณหมอเขาพูดเพื่อการโฆษณาเท่านั้นเนี่ยเราก็อย่าไปถือสาอะไรกันเลยเพราะหลังๆเนี่ยคุณหมอก็จะพูดอยู่เสมอถูกไหมฮะก็ไป ตบหน้าอกนะครับกลางเวทีนะครับรับปากนะครับว่าไม่มีดีลกับลุงป้อมไม่ร่วมกับลุงป้อมไม่ร่วมกับลุงตู่ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยน่าจะเป็นพรรคการเมืองแรกเลยด้วยซ้ำไปนะครับที่เพื่อไทยเนี่ยนะครับปฏิเสธนะครับพรรคที่อ้ำอ้ำพรรคที่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเนี่ยคือพลังประชารัฐแต่ปรากฏว่าพรรคที่ปฏิเสธชัดเจนเลยกลับเป็นพรรคแรกที่ชัดเจนว่าจะร่วมคือรวมไทยสร้างชาติถูกไหมครับและยังมีอะไรอีกล่ะ
ค่ะ
ก็ผมคิดว่าก็มีคำพูดที่หลุดออกมาว่าเป็น เพื่อการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งการหาเสียงเลือกตั้งเท่านั้นอีกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าเออเขาทำอย่างนี้จนกันจนเป็นนิสัยเนี่ยการพูดอะไรในสภาก็อาจจะเป็นแค่การหาเสียงนะครับของสวเท่านั้นก็ได้ แต่ ถ้าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆเนี่ยอันนี้น่าตกใจกว่านะคือถ้าเกิดเขาพูดตรงนั้นเป็นนิสัยว่าเพื่อการโฆษณาทั้งนั้นเพื่อเพื่อการโฆษณาเท่านั้นเราเราคงไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีแก่นสารอะไรเพียงพอที่จะวิเคราะห์นะแต่ถ้าเกิดเขาคิดอย่างนั้นจริงๆอันนี้น่าคิดมาก
อือๆ ค่ะ อืม
เพราะโดยปกติแล้วการร่วมรัฐบาลเนี่ยระหว่างพรรคการเมืองใดๆเนี่ยก็มักจะต้องพิจารณาร่วมจากพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์หรือแกนความคิดที่ใกล้เคียงกันถูกไหมคุณจะเอาพรรคการเมืองที่
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนเสียงของประชาชนนะครับแล้วก็นิยมประชาธิปไตยเนี่ยยังไงหัวเด็ดตีนขาดมันไปร่วมกับพรรคที่เป็นกลไกในการสืบทอดอำนาจของเผด็จการไม่ได้หรอกถูกไหม ดังนั้นวันนี้มันก็ตั้งข้อสงสัยได้ว่าตกลงแล้วอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเชื่อมาโดยตลอดว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกันคือเราเชื่อว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและเราเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยและไม่ยอมให้พรรคของตัวเองเป็นที่สิงสู่ของเผด็จการแต่ณวันนี้มันก็ต้องตั้งคำถามเสียใหม่แล้วถูกไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่ที่น่ากังวลไปมากกว่านั้นมากกว่าการเสียดสีพรรคก้าวไกลเนี่ยผมคิดอย่างนั้นครับคือการเสียดสีพรรคก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
เอาไว้ก่อนเถอะแต่ผมว่ามีประโยคนึงที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเรื่องของการอธิบายเรื่องข้อติติงจากสวเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญเป็นผลผลิตของเผด็จการให้กลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนใช่ไหม
อืม ค่ะ
ซึ่ง
อืม
คุณหมอชลน่านก็พูดเอาไว้อีกว่า ว่าเป็นเพียงการรณรงค์หาเสียงในช่วงเลือกตั้งเท่านั้นอีก แล้วตกลงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่จะปลดแอกนะครับโซ่ตรวนต่างๆจากเผด็จการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่หรือจะยอมให้รัฐธรรมนูญหกสิบซึ่งเป็นผลิตผลเป็นกติกาของเผด็จการเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้ยึดกุมประเทศเอาไว้ต่อไป ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีก็ยังคอยยังคอยเป็นโซ่ตรวนในการถ่วงความเจริญแล้วก็ ริดรอนความหวังความฝันของประชาชนอีกต่อไปต้องให้ประชาชนสูญสิ้น หนึ่งชั่วอายุคนไปอย่างสูญเปล่าอีกแล้วอีกกี่ชั่วอายุคนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยจะต้องตอบคำถามประชาชนว่าตกลงแล้วรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะได้ไหมจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไหมหรือและที่สำคัญที่สุดคือไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามอำเภอใจของเผด็จการ หรือเป็นการแก้ไขตามความประสงค์ของประชาชนซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ
แล้วส่วนตัวคุณวิโรจน์ลึก ๆ คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมคะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย
ก็เป็นความน่าเป็นห่วงนะครับเพราะคือไอ้นี่คือผมไม่ได้พูดลอยๆหรือว่าโจมตีพรรคเพื่อไทยนะครับแต่เราพูดในหลักการเราจำกันได้ไหมครับในปีหกสองถูกไหมครับจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีดำริที่อยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆเนี่ยแหละแต่พอไปรวมกับพลังประชารัฐณขณะนั้นถูกไหมครับก็มีเงื่อนไขในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วได้แก้ไขไหมได้แก้แต่แก้แค่อะไรครับแก้เพียงแค่ระบบเลือกตั้งไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนเลย
อืม ค่ะ อืม
เป็นการแก้เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการเมืองของคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าระบบการเลือกตั้งแบบนี้
ค่ะ
จะเป็นคุณกับเขาในการยึดกุมอำนาจของประเทศแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้แล้วก็เข้าใจถึงแผนร้ายของฝ่ายเผด็จการนะครับก็ต้องขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ขอสอบถามความพร้อมของพรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านค่ะ มีความพร้อมมากแค่ไหน
จริงๆผมคิดอย่างนี้ครับว่าเรามีความพร้อมในการทำหน้าที่สสมาตั้งนานแล้วนะครับคือจริงๆแล้วสสเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่เป็นฝ่ายค้านอย่างเดียวนะครับแต่มีหน้าที่สำคัญอย่างน้อยอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการผลิตแก้ไขทบทวนกฎหมายและก็รวมทั้งยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัยหรือไม่ทันสมัยด้วยซึ่ง
อืม
ถ้าคุณลูกตาลเนี่ยได้ติดตามการเมืองมา สักระยะหนึ่งจะรู้ใช่ไหมเวลาข้าราชการ ทำนั้นทำนี้ไม่ได้ก็มักจะบอกว่าเนี่ยอยากทำตามคำแนะนำมากเลยแต่ติดที่กฎหมายเนี่ยกฎหมายมันมันไม่ให้อำนาจทำเอาไว้หรือกฎหมายมันขัด
ค่ะ อืม
อ่ะคราวนี้เนี่ยแหละครับประชาชนก็มักจะถามว่าเออในเมื่อมันติดที่กฎหมายแล้วทำไมมันไม่แก้ที่กฎหมาย
ค่ะ อืม
และที่ผ่านมากฎหมายก็มักจะตัวพระราชบัญญัติก็จะถูกส่งมาจากครม.และหน้าที่สสในสภาก็คือยกตาม นะฮะรัฐบาลเท่านั้นเองถูกไหมฮะทั้งที่จริงๆแล้วกฎหมายที่ผ่านมาจากครม.เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคิดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับงานข้าราชการ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์และความประสงค์ของพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มหลายก้อนจริงๆจังๆซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับก้าวไกลเราก็มี
อืม
ความมุ่งหวังอย่างเต็มที่นี่แหละที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นที่ผลิตกฎหมายนะครับที่โอบรับความต้องการและประสงค์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งตอนนี้เราก็ทยอยยื่นไปแล้วนะครับซึ่งเราอยู่ในคิวก็สี่สิบกว่าฉบับและยังมีมากกว่านี้อีกนะครับนะฮะซึ่งเรื่องนี้เรามีความพร้อมอยู่แล้วส่วนเรื่องของการติดตามตรวจสอบงบประมาณการใช้จ่ายงบประมาณแล้วก็ความโปร่งใสและการป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งตรงนี้ก็อันนี้เราก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วคืออย่างนี้ครับคือต่อให้เราเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเนี่ยสิ่งที่ก้าวไกลเรารังเกียจที่สุดก็คือเรื่องของความลึกลับดำมืดและการไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลซึ่งมันนำมาซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นภัยร้ายและเป็นศัตรูตัวฉกาจของพรรคก้าวไกลอยู่แล้วดังนั้นก็เรื่องของการติดตามตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรส่วนหน้าที่ที่สามในเรื่องของการเป็นกระบอกเสียงและก็สะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่ประกาศผลจากการเลือกตั้งดังนั้นก็ทั้งสามหน้าที่นี้เราก็มีความพร้อมอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของหน้าที่ในทางนิติบัญญัติในเกี่ยวกับการเสนอกฎหมายต่าง ๆ อะค่ะ ตรงเนี้ยมีความคาดหวังว่าจะสามารถผลักดันได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คืออย่างนี้ครับแต่เดิมเนี่ย กฎหมายเนี่ยสังเกตไหมว่าประชาชนเนี่ยก็มักจะติดตามได้ค่อนข้างจำกัดใช่ไหมครับเนื่องจากสื่อสมัยก่อนก็มักจะมีจะมีแต่สื่อสิ่งพิมพ์เนาะแต่ตอนนี้มันมีสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็สื่อสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆถูกไหมครับและรวมทั้งสื่อกระแสหลักก็มีการทำข่าวเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆดังนั้นผมเชื่อว่าเวลากฎหมายใดๆก็ตามเนี่ยที่มีประโยชน์กับประชาชนหรือว่าแก้ไขไอ้เรื่องเงื่อนไขที่มันล้าสมัยอย่างเงี้ยอย่างเช่นพรบสถานบันเทิงสุราก้าวหน้าหรือว่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
กฎหมาย ระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมหรือการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยหลายนโยบายก็อยู่ในนโยบายของเพื่อไทยเองถูกไหมครับแล้วก็เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนผมคิดว่า
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาแยกเขาแยกเรานะครับว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะแต่โดยปกติฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเอายกเว้นในยุคพลเอกประยุทธ์ก็แล้วกันนะครับรัฐบาลก็มักจะยื่นเงื่อนไขอะไรยื่นไงยื่นกฎหมายที่ตัวเองร่างมาประกบเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าเกิดสาระ
อืม ค่ะ
บางอย่างจะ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 ผิดแผกแตกต่างกันไปบ้างแต่ถ้าเกิดใจกลางสำคัญยังคงใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็พิจารณาในสภาร่วมกันได้ นะครับผมคิดว่า
ค่ะ อืม
นายก ที่ชื่อเศรษฐาทวีสินคงจะไม่เซ็นตัดตกกฎหมายแบบทุกกฎหมายแบบพลเอกประยุทธ์แน่นอนนะครับแต่ว่าการยื่นกฎหมายประกบจากฝั่งรัฐบาลคงมีแน่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีก็จะได้มาถกกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ในส่วนของกฎหมายของก้าวไกล อย่างถ้าตัวอย่างการ การประชุมสมัยที่แล้ว อย่างเงี้ย มันก็มีหลาย หลายกฎหมายที่ฝั่งรัฐบาลเดิมเขาอาจจะไม่เห็นด้วย ซึ่งตอนเนี้ยพรรครัฐบาลเดิมเขาก็มาอยู่กับรัฐบาลใหม่ ตรงนี้มีความกังวลไหมคะว่ามันอาจจะแบบ
มันก็ต้องดูครับว่า
ผ่านได้ยาก อืม
อย่างเอาง่ายๆนะที่จะต้องวัดใจเลยนะครับคือก็ต้องยอมรับนะครับว่าสภาพกองทัพที่อยู่ในลักษณะรัฐซ้อนรัฐแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ การใช้จ่ายงบประมาณที่สุรุ่ยสุร่ายแบบเนี้ย พรรคเพื่อไทยเองก็เคยอภิปรายไว้ในสภาในยุคก่อนถูกไหมครับ และแล้วรวมทั้งหรือหรือนโยบายอย่างยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันถูกไหมครับผมคิดว่าคงจะไม่ใช่พูดเพื่อการโฆษณาทั้งหมดหรอกนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดมีพรบยกเลิกการเกณฑ์ทหารเข้าไปเนี่ยผมว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่เพื่อไทยจะไม่ผ่านนะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านให้ก็ต้องมีคำอธิบายต่อประชาชนถ้าเกิดคำอธิบายไม่สมเหตุสมผลเนี่ยวิกฤตศรัทธาเนี่ยของพี่น้องประชาชนก็จะเกิดขึ้นสูงสูงเพิ่มขึ้นไปอีกถูกไหมซึ่งผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่น่าจะทำอย่างนั้นหรอกในกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสรุปในส่วนของตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
แต่มันวัดอย่างนี้ด้วยนะลูกตามันวัดอย่างนี้ด้วยนะมันวัด
ค่ะ ค่ะ ๆ พี่
ศักยภาพในการเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยด้วยนะ ถ้าเกิด
อืม ยังไงคะ?
สิ่งที่นโยบายที่ตัวเองหาเสียงอย่างแข็งขันถูกไหมปัญหาที่ตัวเองก็รู้อยู่กับอกเพราะตัวเองก็เคยเจอมาในสมัยฝ่ายค้านแต่ยังยอมให้ถูก อะไรอะเขาเรียกว่าถูกครอบงำอ่ะ
ค่ะ
นะโดยรัฐบาลเดิมเนี่ยโดยที่ตัวเองเป็นแค่แกนนำกำมะลอเนี่ยแต่แต่ตัวเองไร้อำนาจการต่อรองขนาดนั้นน่ะผมว่า ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนจะต้องจับตาดูว่า ว่า พรรคเพื่อไทยมีสภาพในการเป็นแกนนำรัฐบาลหรือเปล่าถูกไหมถ้าถึงขั้นว่าสิ่งที่ตัวเองหาเสียงทุกเรื่องเป็นเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนี่จบแล้วนะครับซึ่งผมซึ่งซึ่งผมไม่คาดหวังว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะอืม
อืม ค่ะ อืม แล้วในส่วนของพรรคก้าวไกลสรุปแล้วอะค่ะ จะเอาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน หรือว่ารองประธานสภาคะตำแหน่งไหนที่มันสำคัญกว่า
เออเรื่องนี้ก็คงต้องหารือกันครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าจริงๆเราคงเขาว่าตำแหน่งไหนสำคัญกว่าผมคิดว่าเราคงต้องเอางานของเราเป็นหลักนะครับอย่างงานของเราตอนนี้คือเราให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนในการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้มันตอบรับกับโลกสมัยใหม่แล้วก็ความต้องการความประสงค์ของพี่น้องประชาชนใช่ไหมอย่างเช่นพรบโรงแรมอย่างเงี้ยเห็นไหมคือโลกยุคใหม่มันไปไหนแล้วถูกไหมพรบโรงแรมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ถูกไหมครับหรือพรบสถานบันเทิงอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
กฎหมายที่ล้าสมัยก็กลายเป็นเครื่องมือในการรีดไถประชาชนอีกถูกไหมครับแล้วก็ยังมีอีกหลายฉบับครับหรือพรบวินัยการเงินการคลังอย่างเงี้ยที่กองทัพเนี่ยเขียน
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู แล้วก็ไม่ต้องส่งเงินนอกงบประมาณเข้าคลังอะไรแบบเนี้ยผมว่า
ค่ะ
มันก็ต้องมีการแก้ไขแหละครับผมคิดว่า ตำแหน่งไหนที่ ทำให้เราทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดเราคงเอาเลือกตำแหน่งนั้นแหละนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวคงต้องหารือกันอีกทีหนึ่ง
อืม แต่ว่าที่คุณ คุณวิโรจน์พูดมา มันก็เหมือนแบบผลักดันกฎหมายต่าง ๆ อันนี้มันก็ควรที่จะเป็นตำแหน่งรองประธานสภาหรือเปล่าคะ แล้วแบบนี้จะมีการพูดคุยกับพรรคอื่น ๆ ที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน ไหม?
เรื่องนี้ก็คงต้องหารือกันครับว่ามันคงต้องมีโอเคถ้าเกิดเรามองในเรื่องของการผลักดันกฎหมายใช่ครับตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยที่ได้รับมอบหมาย
อืม ค่ะ
ให้ดูแลเรื่องกฎหมายซึ่งตอนนี้คุณปฏิพัฒน์เป็นอยู่เนี่ยมันก็มีความ
ค่ะ
ความสำคัญเนาะแต่
อืม
ในประเด็นเนี้ยเรายังไม่ได้พิจารณาถึงบทบาทนะครับความสำคัญของผู้นำฝ่ายค้านซึ่งก็คงต้องดูในรายละเอียดซึ่งผมเชื่อว่ามันคงสำคัญทั้งคู่แต่สุดท้ายมันคงต้องมาเทียบว่า
ค่ะ
การดำรงตำแหน่งไหนมันทำให้เราขับเคลื่อนภารกิจของเราได้ดีกว่ากันนะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคงคงคงยังคงยังต้องพิจารณาอย่างรอบคอบครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะ ปัญหาอื่น ๆ ตอนนี้พรรคก้าวไกลจะทำยังไง อย่างเช่น ปัญหาที่ประชาชนถูกคุมขังด้วยความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ ในส่วนนี้ก้าวไกลจะเดินหน้ายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าก็คงต้องเบื้องต้นเนี่ยก็คงต้อง ดูข้อมูลอีกทีหนึ่งครับว่าตอนนี้สถิติเป็นอย่างไรแต่ผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่าประชาชนก็ยังต้องมีสิทธิ์ในการประกันตัวถูกไหมครับแล้วก็การพิจารณาต่างๆเนี่ยก็คงต้องพิจารณาอย่างเป็นธรรมนะครับแล้วก็เปิดเผยนะครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวคงต้องตั้งคณะกรรมาธิการ ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญก็คงจะขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมาธิการกรรมาธิการสามัญแล้วผมว่าเรื่องนี้นะ เพื่อไทยก็ทราบปัญหาดีถูกไหม
อืม
ถูกไหมว่ามันมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นอยู่ถูกไหมสิทธิการประกันตัวก็ดีถูกไหมครับแล้วการพิจารณาคดีต่างๆก็ดีถูกไหมก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็คงต้องใช้กลไกของคณะกรรมาธิการสามัญเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็ดีนะครับแล้วก็ยังมีคณะกรรมาธิการต่างๆก็ดีเนี่ยนะก็ต้องร่วมกันพิจารณา คืออย่างไรสุดท้ายจริงๆเราคิดว่า
ค่ะ
มัน เราต้องทำรงความเป็นธรรมให้ได้ และเรายังยืนยันนะครับว่า
อืม
ถ้าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยยังคงถูกใช้เนี่ยนะครับ นะกับพี่น้องประชาชนในลักษณะที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยนะมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขให้มีความเหมาะสมมากขึ้นครับ เนี่ย
แต่ อืมค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นนะครับ นะครับอย่างนั้นเนี่ยในการแก้ไข
อืม
ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยมันก็ยังอยู่ก็ยังอยู่ใน วิธีคิดของเราอยู่นะแล้วก็ยังอยู่ในแผนที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ควบคู่กันนะครับกลไกกรรมาธิการก็ทำไปการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็ต้องทำไป
ทีนี้ค่ะอืม ค่ะ ในส่วนของเห็นคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ฝากให้พรรคก้าวไกลช่วยแก้พระราชบัญญัติ ปปช. ให้ญาติ เก้าสิบเก้า ศพเนี่ยยื่นฟ้องเองได้ แต่ว่ามีคนบอกว่ามันยากค่ะ เพราะว่าคนที่มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์น่ะ มันกลายเป็นฝ่ายรัฐบาลไปแล้ว อันนี้มีมุมมองมีความคิดเห็นยังไงคะ
ผมว่ามันก็ต้องผลักคืออย่างนี้ฮะกฎหมายทุกอย่างนะครับที่จะเอาผิดกับรัฐมันยากหมด
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดมีประชาชนเนี่ยนะครับเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กแล้วก็พร้อมเดินเคียงคู่ไปกับเรานะครับผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ
สำหรับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ก็ผมยืนยันว่าอะไรที่พวกผมรับใช้ได้นะครับก็ ถ้าผมพูดตรงๆนะครับ ในช่วงเวลานั้นผมก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการชุมนุมเช่นเดียวกัน ก็สนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยเหมือนกันเข้าใจความเจ็บปวดของพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงดีไม่แพ้กันนะครับดังนั้นอะไรที่ อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งผิดหวังครับผมคิดว่าอะไรที่พรรคก้าวไกลสามารถรับใช้ได้เพื่ออำนวยความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยเรายินดีนะครับเป็นเป็นลูกเป็นหลานที่รับใช้อย่างเต็มที่ครับก็สำหรับพี่เต้นครับก็ผมก็ยืนยันครับว่าถ้าอะไรที่ผมทำงานร่วมกันกับพี่เต้นได้นะครับแล้วก็สามารถทำงานให้กับคนเสื้อแดงได้นะติดต่อเลยครับไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆนะครับมาพูดคุยกันได้เลยนะครับแบบสบายๆนะครับนะเรียกว่านั่งโต๊ะคุยกันได้เลยนะครับอะไรที่ด่วนได้จะด่วนให้เลยครับ
ค่ะ คุณวิโรจน์มองการเข้าทำเนียบของคุณเศรษฐาในวันนี้ยังไงบ้างคะ ที่ไปพบกับพลเอกประยุทธ์ มันมีนัยยะอะไรไหมคะ?
มันก็เป็นมันก็เป็นวิธีคิดของคุณเศรษฐาแหละนะครับก็คงผมคงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ไปทุกเรื่องนะครับก็แล้วแต่ความ
ค่ะ
พิจารณาของคุณเศรษฐาเองว่าจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะครับ คืออย่างนี้ผมคิดว่าอะไรก็ตามนะ
คือ ค่ะ
คือผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ยกับกับคุณเศรษฐาเนาะหรือกับรัฐบาลนะเราคงโฟกัสที่ตัวคอนเทนต์มากกว่าเนาะ แต่สำหรับท่าทีผมคิดว่าเราดูเป็นการเป็นเป็นส่วนประกอบเท่านั้นนะครับ
อืม
นะซึ่งณวันนี้เราก็จับจ้องในเรื่องของ
ค่ะ
คำแถลงนโยบายนะครับที่จะแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็รวมทั้งการจัดตั้ง คณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ
อืม
เราอย่าไปสนใจท่าทีเลยครับ
มองว่าเขาทั้งสองค่ะ
ท่าทีมันมันมันดูเหมือน
อือ ๆ ๆ
คือ เราเราเราอย่าไปตามส่องเขาเหมือนแบบ Academy Fantasia เลยครับเราดูที่คอนเทนต์เนื้อหาดีกว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่กระทบกับพี่น้องเนี่ยจริงๆเรื่องที่ผมอยากจะสอบถามมากกว่าแล้วก็ติดตามอยู่คือเรื่องของ
ค่ะ
เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับที่
อา ค่ะ
ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาออกระเบียบมารอไว้แล้วเนี่ยตกลงแล้วรัฐบาลเพื่อไทยจะทำอย่างไรนะครับจากเดิมเนี่ยที่จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าแล้วก็
อืม
จะมีเรื่องของกระบวนการพิสูจน์ความจนและหรือว่าแสดงตนว่าเป็นคนจนเนี่ยนะครับตรงลงตรงนี้จะเอายังไง ซึ่งตรงนี้ผมว่าสำคัญกว่าเพราะว่ากระทบกระเทือนถึงผู้สูงอายุอย่างน้อยเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนถูกไหมครับ
อืม
และถ้าเกิดเรามีการพิสูจน์ความจนเราก็มีความกังวลว่าจะมีผู้สูงอายุที่ไม่ได้เงิน เบี้ยผู้สูงอายุถึงหกล้านคนถูกไหม ที่เราบอกมีผู้สูงอายุบางคนที่รวยมันเป็นบางคนจริงๆที่อยู่บนยอดพีระมิดเราอย่าไปเหมารวมขนาดนั้นเลยครับเพราะโครงสร้างทางสังคมของประเทศไทยเนี่ยฐานพีระมิดมันกว้างอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
ไอ้คนที่พอจะมีรายได้เนี่ยถ้ามาดูถึงภาระค่าใช้จ่ายและหนี้สินครัวเรือนที่เขาแบกอยู่เนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย ความจนความรวยมันดูที่รายได้ขาเดียวไม่ได้ มันต้องดูที่ภาระค่าใช้จ่ายด้วยแล้วตอนนี้สภาวะคนไทยหนึ่งคนเลี้ยงหลายปาก
อืม
ใช่ไหมครับคนหัวงอกยังต้องทำงานเลี้ยงหลาน
ค่ะ
บางครั้งเราดูที่รายได้ขาเดียวไม่ได้หรอกครับถูกไหม
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผมว่าผมไม่อยากจะติดตามท่าทีของรัฐบาลต่อเรื่องนี้มากกว่านะครับ
อืม ค่ะ โอเค คุณเศรษฐากับคุณประยุทธ์นี่เขารักกันแล้วไหมคะพี่?
เหรอ ก็ก็ขอก็ขอแสดงความยินดีก็ก็ขอแสดงความก็ที่บอกไงว่า
รักกันไหม?
สุดท้ายเนี่ยการร่วมร่วมจับมือกันในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคที่มีอุดมการณ์เดียวกันหรือคล้ายกันเนี่ยก็มักจะร่วมกันถูกไหมณวันนี้ก็ต้องตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยว่าตกลงอุดมการณ์ที่แท้จริงของคุณ
ค่ะ
ตกลงแล้วมันใกล้เคียงกับอะไรกันแน่ถูกไหม
อืม ค่ะ อยากให้คุณวิโรจน์ค่ะ
ถูกไหมอันนี้ก็ต้องเพื่อไทยแหละนะครับ
อืม ค่ะ อยากให้คุณวิโรจน์
เราคงไปตอบแทนไม่ได้ เชิญครับเชิญครับ
ค่ะอยาก ค่ะ อยากให้คุณวิโรจน์ช่วยย้ำจุดยืนของพรรคก้าวไกลในตอนนี้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ในอนาคตจะเป็นยังไง มีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยได้อีกไหมคะ?
อ๋อผมคิดว่า คืออย่างนี้ครับว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลก็ตรงไปก็คือง่ายๆครับตรงตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เราสัญญาอะไรไว้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็พยายามที่จะรักษาสัญญาอย่างน้อยถ้ามันทำไม่ได้ ก็ต้องเห็นความพยายามที่จะทำ ถ้ามันติดมันขัดหรือว่ามันจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ต้องมีหน้าที่ในการอธิบายกับประชาชนคือไม่ใช่ว่าเราจะหัวชนฝาว่าโอ้โหเราเคยพูดเอาไว้ต้องทำอย่างนั้นให้ได้
อืม
เราต้องพยายามและถ้ามันทำไม่ได้มันต้องอธิบายด้วยเหตุผลที่ประชาชนรับฟังได้ถูกไหมฮะ อ่าดังนั้นนะความตรงไปตรงมาก็ยังยังมีเหมือนเดิมครับกับพี่น้องประชาชนนะครับความตั้งใจทำงานเต็มที่ก็ยังเหมือนเดิมความเป็นกันเองในฐานะผู้แทนราษฎรที่มีประชาชนเป็นเจ้านายเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับ
อืมค่ะ อืม
ในอนาคตก็ให้เป็นเรื่องอนาคตครับแต่เรายืนยันครับว่าพรรคประชาชนเลือกพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลดังนั้นถ้าเกิดมีโอกาสในการร่วมรัฐบาลเนี่ยเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่แต่การร่วมรัฐบาลของเราจะต้องไม่อยู่บนพื้นฐานของการตบัดสัตว์หักหลังพี่น้องประชาชนและก็ทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าผิดหวังนะครับเป็นพรรคที่ไร้จุดยืนซึ่งตรงนั้นเราทำไม่ได้นะครับเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ อยากให้คุณวิโรจน์มีอะไรที่อยากจะฝากถึงรัฐบาลใหม่ไหมคะ ในการเร่งแก้ปัญหาให้ประชาชนหรือผลักดันวาระอะไรก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องปากท้องคงไม่ต้องพูดกันเพราะว่าเพราะว่าทางรัฐบาลนี้ก็เน้นย้ำอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นความฝันของพี่น้องประชาชนคือต้องการปลดแอกประเทศจากรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการปี หกสิบ เสียที ผมว่าอยากให้ รัฐบาลนี้จริงจังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชนอย่ายอมให้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีกลายเป็นโซ่ตรวนที่ขังและถ่วงความเจริญของประเทศและทำให้วันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีของประชาชนประชาชนแก่ตัวลงภายใต้ประเทศที่สิ้นหวังและหมดหนึ่งชั่วอายุคนโดยสิ้นความหมายผมว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนไม่ได้ต้องการเห็นไม่ต้องการให้ตัวเองเกิดมาแล้วเกิดมาสิ้นหวังตายไปก็ประเทศก็เป็นเหมือนเดิมด้อยพัฒนาเหมือนเดิมกำลังพัฒนาเหมือนเดิมผมว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนไม่ได้ต้องการที่จะเห็นแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นฉบับประชาชนเป็นความฝันที่เรียบง่ายที่สุด นะครับก็ฝากฝังรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณวิโรจน์มากเลยนะคะ ที่มาอัปเดตความคืบหน้าของ เอ่อ สถานการณ์ภายในพรรคก้าวไกล